นี่แหละจากที่น้องๆได้ฟังอาจารย์เมธีไปเรื่องอาการทดสอบต่างๆของโครงสร้างใช่ไหมลูกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นคานเป็นเสาเป็นอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับซึ่งโครงสร้างเหล่านั้นก็ต้องประกอบไปด้วยวัสดุหลายๆส่วนผสมกันใช่ไหมครับใน part ของพี่นะครับก็จะเป็น part ของวัสดุเพียวๆเลยโดยที่ศึกษาสมบัติของวัสดุก่อนคือก่อนที่เราจะเอาวัสดุไปทำเป็นอะไรของโครงสร้างก็แล้วแต่เราต้องเข้าใจสมบัติของมันก่อนใช่ไหมลูกว่ามันแข็งแรงไหม น้ำหนักเบาอะไรยังไงใช่ไหมครับก่อนที่เอาไปประกอบเป็นโครงสร้างต่างๆซึ่งวัสดุในวิศวกรรมโยธาของเรามีเยอะมากถ้าเกิดนักศึกษาต้องเรียนทั้งหมดก็ต้องใช้เวลาสี่ปีตามหลักสูตรที่ต้องมาเรียนเพราะนั้นพี่เลือกสั้นๆง่ายๆที่อยากให้น้องๆได้รู้จักน้องๆรู้อยู่แล้วว่าโดยทั่วไปโครงสร้าง เสาสะพานเขื่อนต่างๆคุณสมบัติเอ้ยไม่ใช่คุณสมบัติวัสดุหลักที่ใช้ในงานก่อสร้างก็คือเรียกว่า
คอนกรีต
คอนกรีตใช่ไหมเก่งมากเรียกว่าคอนกรีตก็คือคอนกรีตเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงถูกไหมเท่าที่เราสัมผัสมันได้ประมาณนึงส่วนผสมของคอนกรีตพรุน มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เอ้ยส่วนผสมของคอนกรีตประกอบไปด้วยอะไรพอเดาได้ไหม
หิน
ทราย
หิน
หิน แล้วก็
ปูน
น้ำเหรอ ใช่ไหมใครตอบน้ำแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งสำคัญ
ปู
ปูนซีเมนต์ใช่ไหมครับเก่งมากม ห้า ม หกแยกได้ระหว่างคอนกรีตกับปูนซีเมนต์ได้เนี่ยอันนี้เรียกปูนซีเมนต์ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับปูนซีเมนต์ก็ทำหน้าที่ อะไรสักอย่างในคอนกรีต คอนกรีตพรุนใช่ไหมลูกเห็นลักษณะเห็นความแตกต่างไหม ชื่อมันบอกเป็นตัวอยู่แล้วว่าเป็นคอนกรีตพรุนใช่ไหมครับทุกคนเดินมาวันนี้ฝนตกใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าฝนตกปุ๊บเป็นไงครับถ้าเกิดมีระบบการระบายน้ำที่ไม่ดีน้ำนองเต็มพื้นใช่ไหมครับถ้าน้ำบริเวณนั้นขังเป็นเวลานานเป็นไงลูกเกิดตะไคร่น้ำเกิดอันตรายเกิดอะไรขึ้นมาถ้าเราทำให้คอนกรีตที่ใช้งานทั่วไปมีรูพรุนขึ้นมานั่นแสดงว่าน้ำหรือฝนฝนเวลาตกอะไรปุ๊บมันก็จะซึมผ่านคอนกรีตได้ถูกไหมได้ไหมครับอ่าคราวนี้เราจะทำยังไงให้ คอนกรีตทึบๆใช้งานทั่วไป มีลักษณะพรุนแบบนี้ ความแตกต่างก็ต้องขึ้นอยู่กับส่วนผสม ถูกไหมครับน้องๆจะเห็นว่าคอนกรีตทั่วไป มันมีทรายมีปูนมีหินแล้วก็มีต้องการให้มันมีรูเพราะนั้นเราจะใช้แค่ปูนซีเมนต์ผสมกับน้ำทำหน้าที่เป็นแค่กาวใช่ไหมครับยึดหินแล้วก็ให้มันเชื่อมติดกันตอนมันแข็งตัวโอเคไหมเดี๋ยวเราจะลองให้น้องๆได้ผสมดูแล้วก็เห็นภาพว่าคอนกรีตที่ใช้งานทั่วไปกับคอนกรีตพรุนตัวเนี้ยมันต่างกันยังไงตอนสภาพตอนผสมขออาสาสมัครเป็นผู้ช่วยเชฟสองคนครับใครอยากเป็นอาสาสมัครยกมือ หนึ่ง อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งใครยกมือไม่ต้องกลัว สองอ่ะแล้วกันสุภาพบุรุษคนหนึ่งอ่ะสุภาพบุรุษมางานหนักหนึ่งแล้วกันเออสองคนนี้มาเป็นคอนกรีตคุณก็ได้ลูกเบาๆช่วยกันเพราะว่ามันจะหนักประมาณนึงอ่ะเพราะนั้นอันดับแรกนะครับส่วนผสมแล้วผสมให้เข้ากัน อ่าลองผสมดูครับผสมให้เข้ากัน ในขณะที่ คอนกรีตพรุนจะมีปูนใช่ไหมครับดูความต่างนะลูกดูความต่างนะอ่าปูนไม่มีทรายใช่ไหมครับผสมเบาๆลูกผสมเบาๆอ่า
วิธีผสมมันดู ผสมอาหารจังวะ
เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำ นะครับ จริงๆปริมาณน้ำเป็นปริมาณที่ขึ้น ที่ส่งตรงต่อสมบัติของวัสดุเลยน้ำมากน้ำน้อยแต่ตรงนี้เราไม่ดีเทลอะไรมากนะครับเราเราเรียนรู้คร่าวๆอ่าผสมให้มันเข้ากันลูก ผสมให้มันเข้ากันอ่าฝั่งนี้ครับ เตรียมผสมลูก <laughs> อ่าคนให้มันเข้ากันนะครับคนให้มันเข้ากันเบาๆนะอย่าให้มัน
ผมนั่งโคตรปากหูเลย
อย่าให้มันฟุ้งอย่าให้มันอะไรอ่ะเบาๆผสม อ่า ให้เข้ากัน อืมได้ไหม อ่าถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำเรื่อยๆเพราะนั้นวันนี้เราเรียนกันง่ายๆ
ปูนปูนดำ
เราเรียนกันง่ายๆอ่าพี่ช่วยก่อน อืม
เออไม่ไม่คอนกรีตเรานั่นดิ
อ่าให้เข้ากันไปเรื่อยๆอืมตรงไหนที่มันติดช้อนติดอะไรก็พยายามเขี่ย
คอนกรีตแบบทึบเลยอันนั้นพรุนนะ ไม่ใช่วะทำไมมันมันทึบทั้งคู่เลยวะ
อ่าอันนี้ดีขึ้นนี่ดีขึ้น
ยังไม่ใส่หินอะไรไงเออ
นะครับน้ำหายไปไหนละ
แล้วอันไหนพรุน
โอเค ผสมเรื่อยๆ
อันไหนใส่ทรายวะ ถ่ายรูปไม่หน่อยดีไหม
อ่าหน้าตาดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วอ่ะอีกนิดนึง โอเคไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วหน่อย
อ่าอันนั้นโอเคแล้วอ่ะ พอได้ปุ๊บเริ่มใส่หินเข้าไป อ่าลองคนครับ ลองคนดูอ่ะคนไปก่อนอันนี้เป็นอ่าดีมากดีมาก เป็นรายการ Civil Master Chef เนาะใช่ปะ
แล้วฝั่งนี้มันจะเรียบแบบนี้ได้ยังไงคะ
ฝั่งไหนนะลูก ฝั่งนี้จะเรียบได้ยังไงเวลาที่เราบรรจุเข้าไปในแบบหล่อใช่ไหมลูกวัตถุเหลว มันก็จะมีรูปร่างเหมือนกับแบบหล่อที่เราเตรียมไว้ เหนื่อยไหมเหนื่อยเปลี่ยนกันนะ เห็นไหมลูก แต่มาเรียนถ้าสมมติว่ามาเรียนที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีเครื่องผสมขนาดใหญ่โอเคเนาะอันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆให้น้องๆได้ลองสัมผัสแล้วก็ลองทำ นะครับ นะครับเพราะนั้นหลักการก็คือ ทรายปูนกับน้ำจริงๆแล้วปูนกับน้ำผสมกันแล้วมันจะมีคุณสมบัติในการยึดประสานโอเคไหมครับเราใส่ทรายเข้าไปก็เพื่อให้มันคอนกรีตมันมีความแน่นตัวมากขึ้นใช่ไหมครับจะดูพุนๆตัวหนึ่งมันจะดูแน่นๆทึบๆใช่ไหมครับนี่แหละเป็นที่มาของวัสดุคอนกรีตปูนว่ามันต่างกันยังไงกับคอนกรีตโดยทั่วไปถูกไหมครับก็คือเราจะทำให้มันเป็นไงลูกตักเข้าไปสักครึ่งหนึ่งอ่ะลองดูลูกลองดู
ลองลองไหมก็ ลองไม่เอาเลยอ่ะ
เอาที่เราผสมแหละ อืมเห็นไหมหน้าตาจะต่างกันอืมโอเคไหม อืม
มันจะต่าง
ได้ไหม อ่ามันอาจจะดูแห้งไปพี่ช่วย อ่าจริงๆคอนกรีตมันต้องเหลวมันต้องเหลวกว่านี้นึงอันนี้โอเคแล้วสำหรับคอนกรีตปูนโอเคไหมลูก ลองใส่เข้าไปโอเค อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ใช้ตอนกระทุ้งใช่ไหมครับใช่ไหมครับจริงๆแล้วเวลาเราเรียนโยธาเนี่ยเราจะมีหลากหลายรูปร่างคำว่ารูปร่างหมายถึงรูปร่างของตัวอย่างใช่ไหมลูกบางอันเป็นทรงกระบอกบางอันเป็นคานใหญ่เหมือนที่อาจารย์เมธีพาดูใช่ไหมครับก็แต่ละรูปร่างก็จะเหมาะสำหรับการทดสอบแต่ละคุณสมบัติ
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย เขาให้ใส่ครึ่งเดียว
โอเคเนาะ ครับเพราะนั้นสิบคูณสิบคูณสิบเนี่ยง่ายๆนะครับเอาเอานี้กระทุ้งช่วยได้ลูกอืมกระทุ้งช่วยได้
ใส่ใส่
มันก็จะมีช่องว่างถูกไหม เนาะอืม อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับฝั่งนี้ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้
ได้ลอง
โอเคไหม อืม นะครับ โดยประมาณอ่ะน่าจะเรียบร้อยแล้วน่าจะเรียบร้อยอันนี้โอเคแล้ว สวยงามนะครับจริงๆแล้วเราก็ควรจะผสมให้มันเยอะกว่านี้เนาะเพื่อให้เพียงพอแต่ว่าวันนี้เราสาธิตคร่าวๆดูกันคร่าวๆเฉยๆนะครับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม ง่ายๆเลยเห็นความต่างไหมลูก เนาะความพุนกับความทึบโอเคไหมครับเวลามันแข็งตัวปุ๊บเราแกะ เราเราทำการแกะแบบปุ๊บตัวอย่างออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับเพราะนั้น เซนส์ว่าที่ engineer ว่าที่วิศวกรทั้งหลายถ้าเราพูดถึงความแข็งแรง อันนี้ขวาหรือซ้ายขวาของทุกคน และซ้ายของทุกคนใช่ไหมครับตัวไหนแข็งแรงมากกว่ากัน เพราะว่า
แน่นกว่า
มันแน่นกว่ามันอะไรอีก อ่ะมันแน่นกว่ามันก็ชัดเจนแล้วแหละมันแน่นกว่ามันทึบกว่ามันมันน่าจะแข็งแรงมากกว่าก็คือมันแข็งแรงมากกว่าตัวไหนเบากว่ากัน
ซ้าย
คอนกรีตพรุนใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ
ช่องว่าง
เพราะมีช่องว่างเพราะ
ไม่แน่นกว่า
มันมันมีรูพรุนมันมีโพรงอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับตัวไหนน้ำซึมผ่านได้มากกว่ากัน แน่นอนตัวนี้ถูกไหมครับเพราะว่าเราพยายามสร้างโพรงในเนื้อของวัสดุเพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ ถามลึกกว่านั้น ถ้าเอาไปทดสอบการนำความร้อน คำว่านำความร้อนนะ ถ้าเอาตัวไหนไปทำเป็นผนังบ้าน แล้วบ้านจะเย็นกว่ากัน
ซ้าย
ตัวนี้นะครับเพราะเวลาความร้อนจากเคลื่อนที่ผ่านวัสดุความร้อนจะต้องอาศัย ตัวกลางถูกไหมครับเพราะนั้นตัวที่มีรูพรุนมากกว่าก็จะนำความร้อนน้อยกว่าบ้านก็จะเย็นกว่าใช่ไหมครับเพราะนั้นมันมีคุณสมบัติเป็นวัสดุที่เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเคยได้ยินคำว่า eco ใช่ไหม Eco Material นี่แหละคอนเซปต์อันนี้คร่าวๆ โอเคไหมครับนะเพราะนั้นด้วยความที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันไม่ต้องแข็งแรงมากก็ได้เมื่อเทียบกับตัวนี้ถูกไหมครับแสดงว่าคอนกรีตพรุนของเราจะใช้ในพื้นที่ที่ไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมากเพราะนั้นจะเอาไปทำเสาทำคานใหญ่ๆเหมือนที่อาจารย์เมธีพาดูอาจจะไม่เหมาะถูกไหมครับเราก็ต้องเลือกใช้ในพื้นที่ที่ไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมากยกตัวอย่างเช่นตรงไหนใครพอรู้ ถ้าทุกคนต้องเอากลับไปใช้งานที่บ้านทุกคนจะให้คอนกรีตพรุนไปอยู่ส่วนไหนของที่บ้าน
สวน
ตกแต่ง
ที่ไหนนะ
ตกแต่งสวนค่ะหรือเปล่า
พี่พี่ไม่ได้ยิน
ตกแต่งพวกสวนอะไรพวกนั้นค่ะ
ตกแต่งสวนใช่ไหมครับหรือว่าตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ต้องการ น้ำหนักมากๆพื้นที่จอดรถได้ไหม
บ่อปลา ไม่น่าได้ ไม่น่าได้นะ
ได้ไหม
ได้
ได้พื้นที่จอดรถได้พื้นที่จอดรถได้เพราะว่าน้ำหนักของรถยนต์ก็ไม่ได้เทียบเท่ากับน้ำหนักของโครงสร้างอะไรพื้นที่ซักล้างได้ไหม
ได้
ล้างจานซักผ้าหรือพื้นที่ของสวนสาธารณะได้ไหม ได้ก็แค่คนไปเดินอะไรอย่างนี้เนาะเพราะนั้นเรื่องของวัสดุก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆได้เข้ามาเรียนน้องๆก็จะมีโอกาสได้เรียนเกี่ยวกับวัสดุอื่นๆอีกมากมายนะครับจริงๆแล้วเราก็ยังเหลือ อิฐบล็อกใช่ไหมลูกงานก่อผนังอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็ได้ยกตัวอย่างให้กับน้องๆอ้อสุดท้าย
แจกอีกไหมแจกขนม
นะครับยังพูดไม่จบอย่างที่บอกไปมันเป็นวัสดุที่ไม่ได้ใช้งานในส่วนที่ต้องการความแข็งแรงมากแสดงว่าจริงๆแล้วมันสามารถใช้วัสดุอื่นๆแทนหินที่ได้จากธรรมชาติก็ได้ใช่หรือไม่ ใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ต้องความแข็งแรงเช่น ใครพอเดาได้ไหมว่าคอนกรีตพรุนตัวนี้ที่ทำมาจากอะไร
หินดินแดง
อิฐมอญใช่ไหมครับอิฐมอญอ่ะอันนี้อีก
หิน หรือว่าหินดินแดง
อันนี้ถ้าใครตอบไม่ได้เก่งมากเลยนะอันนี้มาจากไหน
แซวไฟ
ทุกคนรู้จักอิฐมวลเบาไหมลูก เวลาที่ก่อสร้างเนี่ยยุคของนักศึกษาเนี่ยก่อสร้างเขาจะใช้เป็นอิฐมวลเบาก้อนใหญ่ๆถูกไหม อ่านั่นแหละถ้าเกิดว่าบ้านหลังนั้นอาคารหลังนั้นที่มาจากอิฐมวลเบาเวลามันหมดอายุการใช้งานเขาก็ต้องมีการรื้อถอนใช่ไหมครับทุกอาคารแหละเวลารื้อถอนมันก็จะเกิดขยะที่มาจากงานก่อสร้างเกิดขึ้นถูกไหมครับเพราะนั้นขยะที่มาจากงานก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญอิฐมวลเบา ใช่ไหมครับเศษคอนกรีตเก่าเศษคอนกรีตเก่าหมายถึงอะไรหมายถึงก้อนคอนกรีตที่ใช้งานนั่นแหละหรือแม้แต่งานที่อาจารย์เมธีพาดูใช่ไหมครับเวลาทดสอบเสร็จปุ๊บนั่นก็คือขยะ ถูกไหมครับเราก็สามารถเอาขยะเหล่านั้นมาผ่านเครื่องย่อยให้มีขนาดเล็กลงใช่ไหมครับแล้วก็เอามาผลิตเป็นคอนกรีตพรุนได้จากที่เป็นไงลูก ทำปุ๊บน้ำซึมผ่านได้นำความร้อนต่ำมีความเป็นอีโก้อยู่แล้วระดับหนึ่ง
ปูน
นะครับอ่าคุณระดับไหนถ้าเป็นคอนกรีตทั่วไปเป็นไงลูก
ปูนธรรมดา
ถ้าเป็นคอนกรีตทั่วไปเป็นไง
ไม่ไหล
เป็นไงถ้าเป็นคอนกรีตทั่วไปก็ต้องหกออกข้างแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเจอคอนกรีตพรุนเป็นไง ไม่ผกออกข้างเลยทะลุผ่านเลยถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าฝนตก เท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเลยถ้าเรามีการออกแบบระบบระบายน้ำด้านล่างได้ดีใช่ไหมครับถามว่าคอนกรีตพรุนมีการใช้งานทั่วไปหรือยัง มียัง มีแล้วใช่ไหมครับมีแล้วนะครับจริงๆก็มีบริษัทเอกชนเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ในมุมของการศึกษาเราเราก็พยายามเอาวัสดุที่เป็นขยะนู่นนี่นั่นมาปรับปรุงให้มันมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นใช่ไหมครับเพื่อตอบโจทย์การทำงานในอนาคตที่มากขึ้นโอเคไหมลูกถามอะไรไหมครับ มีไหม ไม่มีเนาะก็คิดว่าน่าจะได้เพิ่มไอเดียหรือว่าสิ่งที่ที่ถ้าเกิดรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆได้ประมาณหนึ่งโอเคไหมครับทั้ง part ของอาจารย์เมธีทุกคนครับ part ของอาจารย์เมธีและ part ของอาจารย์มนก็จะเป็นส่วนของงานโครงสร้างโอเคไหมครับวัสดุเหล่านี้ก็จะเป็นวัสดุที่อยู่ในงานโครงสร้างนะครับอันนี้ก็เป็น part หนึ่งของวิศวกรรมโยธาเนาะโอเคไหมครับเวลาก็น่าจะพอเหมาะเดี๋ยวอาจจะส่งต่อให้น้องๆได้ไปดูฐานต่อไปที่อยู่หน้าแลบนะครับสำหรับวันนี้ฐานโครงสร้างและวัสดุก็ฝากน้องๆไว้เท่านี้ครับ ครับครับผม
สาขาวิศวกรรมโยธาเนี่ยเป็นสาขาหลักนะครับหนึ่งในสี่ของวิศวกรรมทั้งหมด ซึ่งปัจจุ